สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ยายจะพาเด็ดขี้เหล็กต้มแกงนะ เอฟ ซี ยายมันมันงามเนาะมันอยู่ข้างบ้านยายเองเนาะ ยายก็เลยจะเด็ดแกงให้กินเด้อรอกินนะคะ ขี้เหล็กหยอดงามๆอ่อนๆอยู่ข้างบ้านนี่เองพี่น้อง มันสวยมากมันเป็นขี้เหล็กขาวแกงแล้วมันอร่อย มันไม่ขม ขี้เหล็กหน้านี้มันไม่ขมมันฝนไม่ได้ตกใส่เนาะ งามงามพี่น้องนี่สวยมาก เอฟ ซี จ๋า สวยจริงๆ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ยายยังไม่ได้ลงคลิปลงอะไรให้ดูเลยนะคะ ใครคิดถึงยายกลับมาดูคลิปให้ยายหน่อยเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรมาเนี่ย อือ อหย่างมาแต่ใส่นี่ อะไรเนาะมาแต่ใส่นี่ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งด้วย เอฟ ซี ยายเอานี่ก่อน ทำอะไรคะยายสมร ยายจะแกงอะไร ยายทำอะไร โอ้จุกน้ำพี่น้องเอ้ยกินน้ำมันจะได้จุกจุก สวัสดีทุกคนเด้อย่าสิแกงขี้เหล็กให้กินเด้อมื้อนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเด้อจ้า เมื่อเมื่อกลางวันน่ะยายไป ดูงานที่วัดปราสาท ว่ามีงานวันไหนยายไปดูแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ศรีขอรภูมินะคะ แกงขี้เหล็กให้กินด้วยจ้าแซ่บๆ ไม่ต้องใส่อะไรนะพอดียายมีไอ้นั่นอยู่ มีอะไรมีกระชาย มีกะทิเรียบร้อยพี่น้อง อ่อนๆทุกใบเลยนะนี่ยายเด็ดอ่อนๆมาเลยนะเพราะว่าแก่ๆยายไม่เอามา เอาอ่อนๆมาเลยนี่ เอาสวยๆมาเลยเก็บเก็บตั้งนานแล้ว เอฟ ซี ยายก็ยังไม่ได้รูดเนาะ เพิ่งมีเวลารูด หาข้าวกินอยู่ยายกินข้าวยายก็ไม่ได้ถ่ายคลิป กินข้าวก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวันนี้น่ะ จะแกงขี้เหล็กให้กินนี่ อ่อนๆขี้เหล็กในรั้ว แกงเอาถ้วยเดียวไม่ได้แกงเอาเยอะ เอฟ ซี นี่ แกงเอาถ้วยเดียว แกงได้ถ้วยหนึ่งพอดีอะ ต้มต้มไว้พรุ่งนี้ตื่นมาก็แกง น้ำต้มอยู่ข้างนอกนู่น ยายเอายอดอ่อนๆเลยนะนี่ สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า เอาอ่อนๆมาเลยจ้านี่ พรุ่งนี้จะแกงให้กินนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะไปใส่เบิดแล้ว <laughs> หายไปใส่เบิดแล้วพี่น้อง หายไปใส่เบิดแล้ว วัตแกงเยอะหรอกกินเวลาเดียวแกงเอาถ้วยเดียวกินเวลาเดียวก็คือจบ ใส่กะทิ ใครคอมเมนต์อะไรมา ใครส่งอะไรมาเนาะนี่เนาะ อืม เดี๋ยวดูซิใครส่งอหย่างมา ส่งอหย่างมา ก็ มั่ว มั่วซะเหลือเกิน มีแต่ภาษาอังกฤษไปสิอ่านออกพี่น้อง มีแต่ภาษาอังกฤษไปสิอ่านออกเนาะ พรุ่งนี้ก็ได้แกงแล้ว อ่อนมากเลยนั่น เอฟ ซี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยายว่าจะไปเก็บเพิ่มไม่เก็บแล้วเพราะว่าแค่นี้ก็ได้จานถ้วยหนึ่งแล้วนี่ ยายก็เลยไม่ไปเก็บแล้ว เอาแค่ข้างบ้านเอง ไม่ไม่ไม่เอาเยอะแบบว่ากินถ้วยเดียวคือจบ เพราะว่าขี้เหล็กนี่มันไม่ขม มันอร่อย มันมันมัน มันเป็นขี้เหล็กขาวมันเลยอร่อย ถ้าขี้เหล็กแดงมันจะขม ต้มทิ้งไว้พรุ่งนี้ก้อยแกง เดี๋ยวไปเอาน้ำต้มอยู่ข้างนอก สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ยายไม่ได้ ลงคลิปลงอะไรเลยวันนี้ เหนื่อยแบบลงแล้วไม่มีคนดูยายก็เลยท้อแล้ว เดี๋ยวจะบอกให้เสือเอาช่องไปทำแล้ว จะให้เสือเอาช่องไปทำ น่าจะได้มั่ง ช่องเสือก็ไม่ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะ ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน เดี๋ยวจะให้เสือเอาไปทำละ โอ้ยส่งอหย่างเนาะมา อันนี้ใครอีกเนาะนี่นาแบบบ่ฮู้จัก สวนในนั้นมั้งสวนลิ้นจี่ยายจะสั่งต้นลิ้นจี่ ยายจะสั่งลิ้นจี่มาปลูก วันนี้มาแล้วสองต้น เขาส่งมาแล้วสองต้นไม่เป็น ตอนนั้นให้ดูมีลูกมีอะไรเออคุยกันดิบดีนะ เอฟ ซี บอกเออเอาให้มีลูกอย่างน้อยสี่ห้าลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาแบบกิ่งตอนใช่ไหมไม่ใช่เอาแบบเอาเม็ดเพาะมายายก็ไม่เอายายก็ตีกลับ ยายก็ บอกเขาว่าไม่ตรงปกไม่เอาเขาก็บอกมากับตอนยายซื้อแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ตรงปกเขาก็ยินดีรับคืน ยายก็ส่งคืนสิเพราะว่ามันไม่ตรงปก อันนี้ก็รับ โอ้ย แต่ละคน สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลจ้า วันนี้ยายจะแกงขี้เหล็กให้กิน บ้าน ยี่สิบ ยี่สิบล้านเหรอโอ้ยี่สิบล้านผู้ใดสิมีเงินซื้อ คนนั้นก็ถูกรางวัลที่หนึ่งตั้ง เก้าสิบล้านเนาะ เอฟ ซี ทำไมเขาเฮงจัง สิบห้าใบเก้าสิบล้านใช่ไหม โอ้เขาดวงดีจัง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบสิบ เก้าสิบล้านดีใจกับเขาด้วยนะ เขาเรียกลอตเตอรี่อะไรลอตเตอรี่พัดบอก ลอตเตอรี่อะไรยายก็เรียกไม่เป็น เห็นแต่เขาลงคลิปมาถูกเก้าสิบล้าน สิบสิบห้าใบ สิบห้าใบเก้าสิบล้านโอ้โห บ่มีปัญญาซื้อหลายปานนั้นดอก ห้าใบน่ะยายเคยซื้ออยู่ ห้าใบสามสิบล้านใช่ไหมเคยซื้ออยู่ สวัสดีทุกคนเด้อไปใส่เบิดละเนาะอย่างส่องข่อยคือหาย แบบใดนี่เดียว ส่องข่อยคือหายแบบนี้เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนเด้อ คือหายจังซี่วะ เดี๋ยวยายจะพาไปเอาน้ำมาต้มแล้ว เอาน้ำต้ม เก็บวันนี้มาก็ยังไม่ได้กินเลย เอฟ ซี จ๋าสวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ หายไปเบิดอดหลอดเหรอ อืม ขอบคุณเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลยคะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาต้ม พรุ่งนี้ก็จะได้กินนะคะ เอฟ ซี แปะน้ำในโอ่งข้างนอกนู่น ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมรชาแนลจ้ะเนี่ยจะแกงขี้เหล็กให้กินเด้อ แซ่บๆมื้ออื่นเด้อ นี่ ขี้เหล็กอ่อนๆขี้เหล็กขาวไม่ใช่ขี้เหล็กแดง ยายไปเจออ่าห้วยแหวกเมื่อวานเยอะอยู่ไม่ได้เก็บโอ้งามเหมือนกันเด้แต่ยายไม่ได้เก็บ สวยอยู่ ทะเลแหวก เอาพัดลมมาพี่น้องเอ้ยว่าสิเป่าเจ้าของเอามาผัดลืมเป่าพวกแน่โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ ก็คือโง่หลายเติบแท้ ยายก็ว่าเป็นหยังฮ้อนเอาพัดลมมาแต่ลืมเปิดให้เจ้าของเพราะว่าเปิดเครื่องใหญ่ไม่ได้มันเข้ากล้องเนาะ ก็เลยเอาเครื่องนี้มา นี่ฮ้อน เครื่องนั้นเปิดปุ๊บมันโดนกล้องเต็มๆเลย ก็เลยไม่ได้ สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมากินนำกันเด้อยายจะแกงให้กินเด้อจ้า เพราะว่าพรุ่งนี้ถึงจะแกงนะตอนนี้กินข้าวแล้วแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วมีแต่ของว่างเยอะแยะเลยนี่ พรุ่งนี้ว่าจะทำของหวานกินด้วย จะทำอะไรลอยแก้วกิน สวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้ะ โอ้ยฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย บ้านมันไม่มีฝ้ามันก็เลยร้อน เงยหน้าไปก็เห็นแต่เหล็กเห็นแต่เหล็กเห็นแต่เหล็ก ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ด้วยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินนะคะแกงขี้เหล็ก เดี๋ยวยายจะแกงให้กินนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ บ๊ายบายศูนย์คนเบิงมีอยู่บ่ศูนย์คนเบิง เออเพิ่งเคยเห็นนะศูนย์คนดูนี่อหย่างศูนย์คนเบิงว่ะนี่ โอ้เงึดหลาย ศูนย์คนดูแล้วว่าซ่าน สวัสดีนะคะ ไม่มีใครดูหรอไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ บ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์แล้วบ๊ายบาย